อืม
ปิดปิด
เขากินกับข้าวไม่เค็ม
ปิดปิดโทรศัพท์
พอดีเลยนะ
อ่ะ
ลองยังไง ฮะ ลองยัง
อะไรถ่ายยังอ่ะ
ลอง ลองหม้อปลาร้ายังเนี่ย
ลองแล้ว
โอ้โห
ยอด กินจนไม่หมดเลยนะ
วันนี้ไม่มีต้องมี
ไปดูตรงไฟดิดูตรงไฟดิ
วันนี้ไม่ต้องมีเปิดคลิป
อืม เอาไม่
ไม่ทำใหม่
ไปตักอันนี้มาดิ
ตักกันเยอะแยะเนี่ย เนี่ยกินเถอะมีอะไรกินไหม
นะสวัสดีครับผม พูดไม่รู้เรื่องลุยแหลก
อืม
นี่ อันนี้อะไรเนี่ย
ผัก
ผักต้มนะครับผมวันนี้เราจะมารีวิวการกินกับข้าวเย็น ต้มปลาร้านะครับนู่น เจ๊น้ำฮะเสิร์ฟ กินปลานี่ปลาร้าปลาดุก นี่ครับเนื้อยุ่ยๆยังไงล่ะ
อืม
ตัก เนื้อ ตัวเป็นตัวนั่นเดี๋ยวดูเนี่ย
เอาวันนี้ผักเยอะแยะนะครบผักดิเนี่ย
ผักผักสักหน่อยนะ
ไม่เห็นครบผักไม่ครบเลย
ผักอืมผัก ปูอะ ใส่ให้หมดทุกอย่าง เดี๋ยวผมจะกินให้ดูนี่ครับน้ำพริก
อืมน่าอร่อยว่ะ
บวบบวบ
น่าอร่อย
ดู นะครับ บวบชิมอีก น้ำพริกนะไม่มีไม่หมูเนี่ยธรรมชาติจัดเลย
น่าอร่อยอ่ะกินนะ นะกินน่าอร่อย
รับรอง พุงไอโตไม่ได้กินเนี่ย
อืม
ไม่เคยกิน บอกให้
ดูนะนี่ตักข้าวแล้วเนี่ยไงหอมหอมติ้วหอมไหม หอมไหมหันมาบอกเขาดิหอมไหม หอม นะ อืมอืม โอเค
ฝากติดตามด้วยครับ ไม่รู้ทำอะไรในช่วงนี้
อืม มาครับ จะเจอกันครับ
ไหนดูดิ